ต้องนั่งและก้มตลอดเวลาผ่านไปสามปีตอนนี้ปวดช่วงบ่าไหล่มากต้องทำไง ต้องยืดครับถามว่าต้องทำไงต้องยืดครับยืดแบบไหนเวลาที่เรานั่งทำงานเนี่ยเรานั่งทำงานหน้าคอมไปเรื่อยๆคอเราอาจจะตกไปด้านหน้านะครับแล้วก็ไหล่แข็งตึงสำคัญบางคนเนี่ยไหล่ห่อนะครับ วิธีแก้ง่ายๆนะครับ ให้เอามือประสานที่ท้ายทอยก่อนนะครับเริ่มต้นเนี่ยครับประสานแบบนี้ นะครับประสานแบบนี้เลยแล้วก็เงยคอขึ้นกำคอแน่นๆนะแล้วก็เงยคอขึ้นครับ เอาเอาสันข้อมือตัวเองนวดไปที่ท้ายทอยนะครับอันนี้คือเบื้องต้นก่อน sample เลยนะครับ นี่ท่าที่หนึ่งนะฮะท่าที่หนึ่งนวดแบบนี้นะครับนี่นวดแบบนี้ ปวดมากๆสามปีทำไงทำแบบนี้ครับทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆครับ นี่ท่าที่หนึ่งนะฮะท่าที่หนึ่ง นะท่าที่สอง ท่าที่สองทำแบบนี้ให้ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนนะครับลุกขึ้นยืนแล้วประสานมือท้ายทอยเอ๊ะไม่ใช่ลุกขึ้นยืนประสานมือไว้ที่เอว แล้วยืดแบบนี้ครับ ขึ้นไม่ขึ้นไม่ไม่ไม่รู้แต่ว่าให้ทำไว้ก่อนนะครับไม่ขึ้นอีกเรื่องนึงแต่ให้ทำมือแบบนี้นะครับ นี่ประสานมือง่ายๆนะครับประสานกันปุ๊บนะครับแล้วก็บิดมือนิดนึงนะครับ แล้วก็ดูสะบักนะแอนแอนอกนะครับยืดอกนะฮะยืดอกนะครับแล้วก็หนีบสะบักไว้นะครับสามปีให้ทำแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้เราจะยืดสะบักหลังแก้สะบักจมกัน นะครับ ต่อไปอีกท่านึงพอละแค่นี้พอให้ทำเหมือนท่าถอดเสื้อนะครับผมเคยทำคลิปไว้ลองไปดูนะ คือทำมืออย่างนี้นะครับหมุนอีกแค่นี้พอนะครับ หมุนกากบาทแบบนี้นะครับนี่กากบาทนี้เอาไว้ขึ้นกากบาทขึ้นมานะครับเหนือหัวแล้วก็ทิ้งข้อศอกทิ้งข้อศอกลงนะครับ ได้ตรงไหนนะครับเราจะมาโฟกัสที่สะบักด้านหลังนะครับนี่สะบักด้านหลัง นะ หลังจากนั้นให้เราวนไปที่ท่าแรกก็คือ เอามือประสานมือท้ายทอยแล้วก็ ก้มเงยอย่างนี้เนาะ อ่าก้มนี่คือรีแลกซ์นะครับ ส่วนเงยนี่คือเราเน้นนวดยืดตัวเองนะเนี่ย แล้วก็ทำท่าเหมือนเมื่อกี้วนไปวนมา สามปีดีขึ้นแน่นอนลองทำดูจะไป